ใน EP นี้เราจะมาพูดถึงสงครามเชนกาแฟกัน ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างหลายๆ ค่ายหลาย ๆ แบรนด์ของธุรกิจกาแฟที่พยายามจะฟาดฟัน พยายามจะงัดโปรโมชั่นไม้เด็ดเพื่อรักษากลุ่มตลาดให้เป็นของตัวเองมากที่สุด และใน EP นี้ทุกคนผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้มาก ๆ เลยว่าปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันในธุรกิจกาแฟในไทย และเชนต่างๆเนี่ยมีการเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงปรับตัวยังไงบ้าง คราวนี้เนี่ยอยากจะอธิบายก่อนว่าเชนคืออะไรคำว่าเชนเนี่ยจริงๆมันแปลว่าแบบลูกโซ่อะมีการขยายเป็นเชนไปเรื่อยๆ หมายความว่าร้านกาแฟหรือธุรกิจที่มีหลายๆ สาขา และมีการขยายตัว เช่น Amazon Starbucks พันธุ์ไทย Intamin True Coffee Black Canyon เหล่านี้คือนับว่าเป็นเชนกาแฟทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีมาตรฐานมีการออกแบบรูปแบบของร้านค้าที่มีความเหมือนกัน อันนี้ผมนับว่าเป็นเชน แต่ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วไปเปิดอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้มีเมนูต่างๆที่มันเหมือนกันหรือการนำเสนอที่เหมือนกันผมมองว่าอันนั้นยังไม่ใช่เชน สิ่งที่ผมได้เห็นมาตลอดในช่วง 1-2 ปีนี้ครับก็คือการเคลื่อนไหวและก็การขยายสาขาที่ค่อนข้างมีความแบบเรียกว่า aggressive ได้ไหม ดุดันเปิดสาขากันแบบเยอะ คราวนี้เราก็เลยจะมาวิเคราะห์กันว่าในแต่ละแบรนด์ในแต่ละเชนเนี่ยเขามีกลยุทธ์อะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยฮะทำไมต้องทุ่มเงินลงทุนกันขนาดนี้กับธุรกิจร้านกาแฟในประเทศไทย แล้วก็หลายๆประเทศที่กำลังเขาเรียกว่าจองกฐินได้ป่ะ มองไทยเป็นแบบ เมืองที่น่าลงทุนซะเหลือเกินกำลังจะเข้ามาในไทยเยอะ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนธุรกิจร้านกาแฟ หรือธุรกิจกาแฟโดยภาพรวมในโลกเนี่ยมันเติบโตขึ้นเว้ยโดยเฉลี่ย 6% 5% ทุกปีอยู่แล้ว หลังโควิดเนี่ยมันบูมแล้วมันเติบโตเร็วมากๆแต่มีประเทศหนึ่งที่มันเติบโตแบบ 8-9% น่ะทุกปีนั่นก็คือ ไทยแลนด์นี่แหละ ที่เขามีการแบบโอ้โหแบบคนไทยชอบเครื่องดื่มดื่มกาแฟมากขึ้น ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงแบบกลุ่มคนชั้นกลางที่มีความนิยมในการดื่มกาแฟสูงขึ้น กลุ่มคนที่มองถึงว่ากาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่มันทดแทนในการดื่มเครื่องดื่มทั่วไปได้มากขึ้น มันเข้าถึงคนได้อายุน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ16 17 18เนี่ยกินกาแฟกันละคนที่อายุมากขึ้นก็ยังไม่เลิกกินกาแฟ ก็ยังไปกินกาแฟที่มันแบบดีต่อสุขภาพมากขึ้น เช่นกาแฟ cold brew หรือกาแฟ decaf ซึ่งมันหมายความว่าคนกินกาแฟไม่เลิกเลยเว้ย มีพฤติกรรมไม่ใช่แค่ดื่มกาแฟเพื่อตื่น แต่ไปร้านกาแฟเพื่อเป็น community มันก็หมายความว่าทุก chain ครับ ทุกองค์กร ทุกบริษัทเขาก็มีข้อมูล insight เหล่านี้แหละ เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งในเมื่อมันเติบโตเยอะมาก เราแหละต้องเป็นแบรนด์ที่ยึดหัวหาดให้ได้มากที่สุด ก็เลยเกิดแบรนด์ใหม่ๆลงไป แตกแบรนด์ย่อยออกไป หลายคนที่มีแบรนด์หลักๆอยู่แล้วก็พยายามขยายสาขาให้เยอะขึ้น ใช้กลยุทธ์คือเอาบริษัทแม่นี่แหละไปลงทุน หรือหาแฟรนไชส์เข้ามาเพื่อร่วมลงทุนมากขึ้น ต่างประเทศเห็นฮะ มาเที่ยวเมืองไทย โอ้โห ร้านกาแฟมันจะเยอะอะไรขนาดนี้ มันจะโตอะไรขนาดนี้ ก็ลงทุนกันมามากขึ้นอย่างเช่นแบรนด์ของจีนเนี่ยจะเห็นว่ากำลังที่จะเข้ามาในไทยเยอะขึ้นมากๆนั่นเอง และในส่วนที่2นะฮะผมจะให้ทุกคนมาวิเคราะห์พร้อมกันก่อนว่าในแต่ละเชนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเชนอะไรบ้างทั้งในไทยและต่างชาติ และในแต่ละแบรนด์เนี่ยเขามีกลยุทธ์อะไรในการมาแข่งขันในประเทศไทยบ้าง งั้นเรามาดูในเชนหลักๆก่อนละกัน ผมจะไล่เรียงไปกับเชนที่มีความนิยมและก็คุ้นหูคุ้นตาบ้านเราเนี่ยเยอะ อย่างเช่น Starbucks ผมมองว่า Starbucks เนี่ยเขาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยมันน่าจะมากกว่าสักเกือบเกือบ30 ปีแล้วมั้ง 20 กว่าปีอ่ะต้องมี และเป็นแบรนด์ที่เน้นความพรีเมียม เน้นความเป็น third place บ้านหลังที่ 3 feeling คือ warming เลย อบอุ่น บรรยากาศดี พนักงานทุกคนคือเอาใจใส่ แล้วก็น่าจะเป็นร้านกาแฟที่หลายๆ คนแบบนึกออกแบบเป็น top of mind ว่า ถ้าวันนี้อยากจะทำงานต้องไป Starbucks ส่วนเชนที่ 2 ครับ ก็น่าจะเป็นเชนที่อยู่คู่กับคนเดินทาง อย่างเช่น Amazon นะฮะ เป็นเชนที่มีความแข็งแรงในด้านของเครือข่าย ทำเลเนี่ยมีความได้เปรียบสุดๆ ซึ่ง Amazon ก็ดำเนินธุรกิจโดยปตท หรือ PTTOR นั่นเองนะฮะ เกี่ยวกับการค้าปลีก ซึ่งลงทุนในหลากหลายธุรกิจมากๆ และ Amazon ก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่มีสาขาที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะ น่าจะ 4,000-5,000 สาขา รวมถึงปัจจุบันเขาก็ติดแบบ top 5 ของโลกนะฮะ ส่วนเชนที่ 3 ครับ ก็คือจะเป็นอินทนิน อินทนินก็อยู่ที่บางจากนะครับ แล้วก็จะมีเชนที่เป็นของไทยที่ค่อนข้างโอ s คูลหน่อย อย่างเช่น Black Canyon หรือจะเป็นแบรนด์ที่มีความแบบดิจิตอลหน่อยๆ เช่น True Coffee หรือจะเป็นแบรนด์ที่ community แข็งแรง อย่างเช่น punthai ซึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย6แบรนด์ในไทยก็จะเห็นภาพแล้วแหละว่า แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีความแตกต่าง และก็สิ่งที่เราเห็นคือขยายสาขากันเยอะจังวะ คือแบบจะเยอะไปไหนนะฮะณปัจจุบัน คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าแต่ละแบรนด์ในไทยเนี่ยเขามีกลยุทธ์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์แรกละกัน Starbucks เนี่ยผมมองว่าเขาค่อนข้างมี loyalty ที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงสูงมากๆ ลูกค้ามีความจงรักภักดีในแบรนด์เขาเยอะมาก แล้วก็ไว้วางใจ สิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ในตัวเองนะ ผมมองว่าถ้าโดยค่าเฉลี่ยของรายได้ของคนไทยอ่ะยังถือว่าต่อวันและต่อชั่วโมงยังน้อยกว่าฝั่งยุโรปและหลากหลายประเทศเยอะ แต่แปลกครับ ในเมืองไทย Starbucks เนี่ยขายราคาที่ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับต่างประเทศนะ แต่ก็ยังมีคนไทยยอมจ่ายมากขึ้น ผมมองว่า Starbucks เป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแรงในด้านของ loyalty ค่อนข้างสูงมากๆ สิ่งที่ Starbucks ทำให้มี loyalty ได้สูงเนี่ยผมมองว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างมี standard operation ต่างๆที่ดีมากๆ มีการ training พนักงานที่เป็นระบบระเบียบ ถ้าถามว่าเชนกาแฟสักเชนหนึ่งที่train พนักงานได้มีความ perfect มาก ผมว่า Starbucks น่าจะเป็นอันดับต้นๆ ซึ่งเขาเน้นเรื่องการบริการเป็นหลัก ถ้ามองจุดเด่น Starbucks ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินลงทุนร้านต้องใหญ่โตสวยงามนะ การบริการ Starbucks ถือว่าเป็นการบริการที่ดีมากๆ ถ้าเราจะ copy อะไรบางอย่างมาใช้เนี่ยผมว่าก๊อปเรื่องการบริการ service mind ของเขาเนี่ยผมว่าอันนี้ดี ส่วนคาเฟ่อเมซอนนะครับ ถ้าวิเคราะห์กันจริงๆ ตอนนี้อเมซอนได้มีการแตกลายเมนูต่างๆ เยอะแยะมากมายมากขึ้นอเมซอนเนี่ยพยายามขยายสาขา ไม่ว่าจะเป็นในปั๊มปตท.ซึ่งโคตรจะได้เปรียบแหละ ถามว่าปั๊มน้ำมันที่คิดว่าจะเข้าห้องน้ำแวะเซเว่นซื้อลูกชิ้นปลา ซื้อของฝาก ซื้อไก่ย่าง 5 ดาวเนี่ย ผมว่าคงนึกออกแค่ปั๊มเดียวก็คือปตท.นึกออกไหมฉะนั้นเนี่ยคนเรามันก็คงไม่อยากแวะหลายปั๊มมั้งแวะเติมน้ำมันที่นึงเข้าห้องน้ำที่นึงซื้อกาแฟที่นึงมันคงอยากไปที่เดียวจบอะผมว่าปตท.เขามีเรื่องของ advantage เรื่องการแข่งขันที่ได้เปรียบก็คือสาขาในปั๊มน้ำมัน แต่ไม่หยุดยั้งฮะก็ยังขยายไปตามห้างสรรพสินค้า stand alone อาคารพาณิชย์ ซึ่งเขาก็พยายามจะเข้าถึงคนให้มากขึ้น โดยปัจจุบัน Amazon น่าจะเป็นแบรนด์ที่ขายกาแฟได้มากสุดในไทย วันละประมาณล้านกว่าแก้วอะโดยเฉลี่ยซึ่งถือว่าโหดมากๆนะ แล้วก็การพยายามเข้าถึงในเรื่องของกลุ่ม Specialty Coffee เขาก็มีการทำในเรื่องของ Amazon Concept Bar ซึ่งก็จะเป็นในใช้เครื่องกาแฟที่ High End มากขึ้น เม็ดกาแฟหลากหลายและอร่อยด้วยนะ ผมเคยไปกินที่กัมพูชามาครั้งหนึ่งไปติดตั้งเครื่องสลัดให้เขา ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวจากกาแฟในยุค Old School เข้ามาสู่กาแฟในยุคที่เป็น Third Wave อ่ะทำได้ดีพอสมควรเลย ส่วนแบรนด์ที่ 3 อินทนินเนี่ยผมมองว่าเขาเน้นในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมอ่ะเป็นมิตร Eco Friendly บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้สินค้าออร์แกนิกต่างๆ ซึ่งก็ตอบโจทย์กับคนรักสุขภาพมากขึ้น ในมุมมองของสิ่งที่เขาพยายามจะ positioning เนาะเขาพยายามจะมองในจุดนี้ แต่สิ่งในมุมมองผมอะผมมองว่าก็อาจจะยังสื่อสารออกมาได้ไม่ได้ชัดพอเท่าไหร่ ที่จะทำให้แบบเฮ้ยคนส่วนใหญ่ที่รักสุขภาพมองเขาเป็น top of mind ได้ แต่กลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ที่ดีนะ เพราะเป็นกลยุทธ์ที่คนกำลังตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และใส่ใจในเรื่องของ wellness มากขึ้น ผมว่าเขามาใน way นี้ถือว่าดีเหมือนกัน คู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งฮะเชนน่าจะเป็น punthai เป็นน้องใหม่ที่ค่อนข้างสดมาก เหมือนนักฟุตบอลแบบจาก U19 ไปแข่งพรีเมียร์ลีกอะแล้ววิ่งทั้งเกม คือเตะยิงแม่งยับสไลด์สกัดบอลแบบทำทุกอย่างทุกทางเลย ซึ่งเขาก็พยายาม positioning ว่าเขาจะเป็นคู่แข่งรายใหม่ของ Amazon ได้อย่างชัดเจนมากๆ ขยายตามปั๊ม PT ใช้บัตรอะไรนะ Max Card ของเขามีโปรโมชั่นต่างๆ สนับสนุนเกษตรกรไทย ใช้เมล็ดกาแฟไทย เขาเรียกว่าอะไรอะถือกำเนิดเมนูใหม่ขึ้นมาเช่นไทยลิกาโน เอาคัลแลนพี่จองมาเป็นพรีเซนเตอร์ ขยายสาขาแบบ double ทุกปี 500 เป็นพันพันแล้วเป็น1,500อะไรเงี้ยคือแบบใช้ทุกวิธีการเลย แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากของพันธุ์ไทยเนี่ยผมมองว่าการทำ community ที่มีความแข็งแรงแบบสุดๆเลย ซึ่งถ้าทุกคนอยู่ใน Facebook จะเห็นว่า community พันธุ์ไทยเนี่ยเป็นอะไรที่มีการเคลื่อนไหวอัปเดต และน่าจะเป็น community แรกในโลกมั้งที่คนแบบเหนียวแน่นแล้วก็รักกาแฟพันธุ์ไทยมากๆ ซึ่งถามว่าถ้าจะก๊อปปี้อะไรบางอย่างของพันธุ์ไทยหรอ ผมมองว่าความไม่หยุดพัฒนา ความ fresh ความครีเอทีฟของเขาอ่ะค่อนข้างทำออกมาได้ดี เอาเมนูไทยๆอ่ะมาทำเป็นเครื่องดื่มแบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็พยายามโปรโมทเหล่านี้ออกมาได้ดี หลายคนก็อยากจะสนับสนุนเรื่องของเกษตรกรนะครับ เพราะว่าอยากจะทำให้แบบความแข็งแรงของกาแฟปลายทางอ่ะมันต้องดีมาในต้นทางอ่ะแล้วพันธุ์ไทยเป็นแบรนด์แรกๆมั้งที่ไปแตะในจุดนี้แล้วก็ทำในเรื่องของ support แบบกาแฟจากไทยจริงๆอ่ะผมว่าอันนี้มัน touch ใจคนได้เยอะนั่นเองนะครับส่วนแบรนด์อื่นๆที่ค่อนข้างน่าจับตามองเลย ผมมองว่าในกลุ่มของธุรกิจ chain ที่ไม่ได้เกี่ยวกับวงการกาแฟมาก่อน เช่น Jmart ทำในเรื่องของอะไรอะโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ซิงเกอร์ เรื่องของการซื้อหนี้เสียลงทุนในตีน้อยซุกี้ ลงทุนในคาซาลาแปง ล่าสุดเขามาเปิดแบรนด์ชื่อว่า Lawmat ผมไปเจอมาที่ One Bangkok เห็นร้านกาแฟแบบสีแดงๆ สีขาวมีตู้ kiosk คือดูแล้วแบบแบรนด์เนี้ย ยังไงก็ไม่ใช่เจ้าของที่เป็นคนธรรมดามาทำอ่ะ เพราะว่ามันต้องมีเงินลงทุนประมาณนึงอ่ะในการลงทุนแบบว่าเรื่องของโปรแกรมเรื่องของทุกอย่างแอปพลิเคชันอ่ะ แล้วผมก็เห็นขายราคาแบบ 50 บาท 55 บาท สั่งผ่านแอปเหลือ 39 บาท ก็เลยอยากรู้ลองกดสั่งกาแฟมา ซึ่งพอได้กาแฟมาเนี่ยก็กดผ่านตู้ kiosk นะไม่มีพนักงานเลย ดูในสลิปใบเสร็จเขียนว่าบริษัท Brewing Happiness ก็เลยแอบเอาไป search ใน DBD ฮะ ก็เจอว่าเป็นของบริษัท Jaymart นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทแหละที่กำลังเล็งเห็นความน่าสนใจในธุรกิจที่เป็นกลุ่มกาแฟมากขึ้น รวมถึงกลุ่มเซ็นทรัลกลุ่ม CP ผมมองว่ากลุ่มเหล่านี้คงชัดอยู่แล้วว่าเขาก็พยายามจะลงมาเล่นมากขึ้น คราวนี้เรากลับมาที่ Lawmat ฮะของ Jaymart สิ่งที่ผมเห็นเนาะคือเขามีความใช้เทคโนโลยีอ่ะเขาพยายามลดคนครับ ใช้ตัวตู้ kiosk สร้าง journey ของคนที่กดเข้าไปในตู้เองว่า ทานที่บ้าน ทานที่ร้าน หรือจะเลือกเมนูกาแฟอะไร ซึ่งเขาออกแบบ journey ได้ดีนะทำให้คนรู้สึกมีความแบบเพลิดเพลินอ่ะผมว่ายิ่งคน Gen Y แล้วก็ Gen Z จะชอบการสั่งในรูปแบบนี้เยอะขึ้น แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในการที่เป็นตัวเชื่อมต่อ ให้การสั่งกาแฟหรือการสั่งเครื่องดื่มใช้บริการอ่ะมันแบบเหมือนกับต่างประเทศมากขึ้น และไม่เหมือนการใช้บริการแบบเดิมๆ อันนี้ถือว่าดี ฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนสามารถเอามาใช้ได้ของ Lawmat เนี่ยผมมองว่าการปรับตัวเอา IoT บางอย่าง เทคโนโลยีบางอย่างแอปพลิเคชันบางอย่างมา apply ใช้กับธุรกิจตัวเอง ซึ่งมันช่วยให้เราลดต้นทุนได้ในระยะยาว และเก็บ CRM เก็บข้อมูล เก็บ Data ลูกค้าได้ และสามารถออกแบบ journey ให้กับลูกค้าในการใช้บริการร้านเราได้มากขึ้น ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ สิ่งที่แต่ละแบรนด์พยายามแข่งขันเนี่ยผมพยายามถอดออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งสิ่งแรกที่เราเห็นเลยคือการใช้เทคโนโลยีครับ หลายแบรนด์เนี่ยพยายามพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเองออกมา เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาในแอปพลิเคชัน แล้วก็สั่งเครื่องดื่มเอง ซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้ในเมืองจีนนิยมมาก เพราะว่าร้านค้าไม่ต้องเสีย GP ให้ Food Delivery ลูกค้าสามารถกดสั่งผ่านแอปพลิเคชัน มารับเองที่ร้านและให้ส่วนลดเก็บข้อมูลต่างๆ ได้ ซึ่งผมว่าหลาย ๆ เจ้าพยายามทำอยู่ หรือการใช้ระบบการสะสมแต้ม การทำ Delivery ที่แบบพยายามทำในเรื่องของ Full Marketing ผ่านช่องทางเหล่านี้ผมว่าหลาย ๆ เจ้าพยายามให้ความสำคัญกันมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของทำเลที่ตั้งละกันหลาย ๆ เจ้าเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับทำเลที่ตั้งแบบเดิม ๆ แล้ว เมื่อก่อนเราจะยึดติดว่า Amazon พันธุ์ไทยต้องอยู่ในปั๊มปัจจุบันก็ขยายมากขึ้น Starbucks หลาย ๆ คนจะมองว่าจะอยู่ตามแบบทำเลทอง traffic โหดๆร้านใหญ่ ๆ ตอนนี้ไม่นะฮะ Starbucks พยายามขยายมาในทำเลที่มีแบบ community มากขึ้น หลาย ๆ ที่เป็น Avenue Starbucks ก็ไปอยู่นะทำเลที่แบบเป็นโรงพยาบาลหรือองค์กรราชการต่างๆ Starbucks เขาก็ไปมากขึ้นนะ ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดกับทำเลเดิม ๆ อีกต่อไปแล้ว นั่นหมายความว่าทุกคนพยายามจะไปหาบ่อน้ำบ่อใหม่ กลุ่มปลากลุ่มใหม่ ๆ ซึ่งจะมา lead มาเป็นลูกค้าเขาได้มากขึ้นนั่นเอง และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือหลาย ๆ เจ้าพัฒนาเมนูใหม่ ๆ ได้ดีมาก เขาพัฒนาเมนูกาแฟได้มีความแบบ seasonal มีความน่าสนใจมีวาไรตี้ดีมาก ๆ แต่บริษัทต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยเขามีการวางแผนเมนู ซึ่งต้องบอกว่าเขาวางแผนกันเป็นปี ๆ เลยนะ ว่าปีนี้ในช่วงเมนูที่เป็นแบบ seasonal ใหญ่ ๆ จะออกเมนูอะไร เมนูนี้มันจะไป touch ใจคนยังไงนำเสนอ marketing campaign ยังไง key visual ของการนำเสนอต้องเป็นแบบไหน และก็ไม่ใช่แค่เมนูที่เป็นกาแฟอย่างเดียวนะ เมนูที่เป็นสุขภาพ เมนูที่เป็นเมนูทางเลือก นมโอ๊ตนะฮะสมูทตี้กาแฟ cold brew ต่างๆ หรือว่านมออร์แกนิก นมพืชเนี่ยผมว่าทุกเจ้าเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็พยายามใส่ใจในเรื่องของ R&D นะฮะก็คือ Research and Development เมนูต่างๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง สิ่งที่เราเอามาใช้ได้ฮะก็คือการวางแผนเช่นเดียวกับเชน บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเปิดร้านกาแฟ1ร้าน เราอาจจะแบบเฮ้ยสัปดาห์หน้าฮาโลวีนมาคิดเมนูกันดีกว่า มันช้าไปครับทุกคน มันต้องทำการแบบวางแผนให้มันนานกว่านี้ มีเวลาที่เราเตรียมตัวมากกว่านี้นั่นเอง คราวนี้สิ่งที่เราได้รู้ก็คือเชนเนี่ยมีการปรับตัวอย่างไรบ้างในการที่จะพัฒนาเนาะ สิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นเทรนด์และทุกเจ้าต้องทำรวมถึงเราเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของ sustainability หรือว่าการเล่นในเรื่องของความเป็น eco การลดใช้พลาสติก การใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษมากขึ้น การนำแก้วมาใช้ซ้ำได้ หรือการนำทำสินค้าบางอย่าง เช่นเป็นแก้วของร้านทำเป็น merchandise ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่อะครับ อย่าไปหวังเลยว่าจะขายแก้วได้กำไร จนแบบมาเลี้ยงดูองค์กรเลี้ยงดูครอบครัวผมว่าคงไม่ได้ แต่ว่ามันทำเป็นเรื่องของ branding ว่าโอเคซื้อแก้วเราแล้วมาใช้ซ้ำนะ อย่าไปใช้พลาสติกเลยอะไรเงี้ยผมว่าทุกเจ้าเขาพยายามทำและไปแตะในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยที่เป็นคอกาแฟถามว่าวันนี้การที่ผมจะไปซื้อกาแฟ1แก้ว และผมชอบร้านกาแฟ2ร้านเหมือนกัน ผมจะเลือกร้านที่รักโลกมากกว่านะเพราะถือว่าเขามีความรับผิดชอบต่อสังคม อีกอย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของการที่แต่ละแบรนด์พยายามไปแตะในจุดของความเป็น specialty หน่อยๆ อาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่หลาย ๆ แบรนด์ครับที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็น Old School อย่าง Amazon เอยมาทำ concept bar รวมถึง 7-Eleven มาทำ All Cafe และตอนนี้มาทำ All Select ใช้เม็ดกาแฟโคลอมเบียนะ ขายราคา 50 บาทนะ ซึ่งเขาเข้าใจว่ากลุ่มผู้บริโภคอ่ะจะไปพึ่งอาศัยกับกลุ่มแบบ Gen Y Gen Baby Boomer Gen X ไม่ได้แล้ว มันต้องไปเข้าถึง Gen Z ซึ่งก็ต้องเอากาแฟที่มันแบบมีความ specialty เข้ามาแตะบ้าง แต่ไม่ต้องทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าคนที่เปิดร้านกาแฟครับ วันนี้อาจจะต้องมามองถึงจุดนี้แหละว่าร้านเราอ่ะจะไปทำยังไงได้บ้างกับสิ่งที่เขากำลังทำนั่นเอง ก็หวังว่า EP นี้จะเป็น EP ที่ให้ทุกคนได้เห็นภาพรวม ภาพใหญ่ของธุรกิจกาแฟ รู้จักเชนกาแฟมากขึ้นและที่สำคัญ อะไรล่ะคือ trick and tip ที่เราจะหยิบยืมความสามารถ และก็ความได้เปรียบหรือสิ่งที่เขาเก่งในแต่ละด้านมาปรับใช้กับธุรกิจเรา ขอให้ทุกคนโชคดีครับ